ด้วยสภาพปัญหาของระบบการศึกษาไทยที่ตกต่ำอยู่ในอันดับท้ายๆของกลุ่มประเทศอาเซียน จึงเป็นเรื่องที่รัฐบาลหลายยุคหลายสมัย พยายามวางรากฐานระบบการศึกษาไทย เพื่อให้บรรลุเป้าหมายสำคัญในการเสริมสร้างศักยภาพของเยาวชนอย่างรอบด้าน อันจะนำไปสู่การขับเคลื่อนประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ดูเหมือนว่าปัจจุบันความพยายามในการปฏิรูปการศึกษาโดยองค์รวมยังไม่เห็นผลเป็นรูปธรรมมากนัก เนื่องจากระบบการศึกษาไทยยังคงมีความเหลื่อมล้ำรวมศูนย์ รวบอำนาจโดยรัฐ ไร้ประสิทธิภาพในการจัดสรรทรัพยากร ตลอดจนยังขาดความรับผิดชอบต่อสังคม ด้วยเหตุผลนานับประการเหล่านี้เอง จึงเป็นแรงผลักดันให้นายมีชัยวีระไวทยะ กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ และกรรมาธิการปฏิรูปการศึกษา สภาปฏิรูปแห่งชาติ มีแนวคิดที่จะก่อตั้งโรงเรียนมีชัยพัฒนา หรือโรงเรียนไม้ไผ่ขึ้น ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เป็นหนึ่งในสถานศึกษาที่เปิดโอกาสให้นักเรียนรู้จักเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวอย่างอิสระ รู้จักหลักการปกครองและบริหารตนเอง โดยเริ่มจากการให้นักเรียนคัดเลือกนักเรียนที่ต้องการมาศึกษาในสถาบันแห่งนี้ด้วยตัวเอง ตลอดจนคัดเลือกครูที่จะมาสอน รวมถึงผู้ปกครองด้วยวิธีการสัมภาษณ์
การสร้างคนดี
อืม
เน้นให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความรู้มากขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้น
ฮะ
โรงเรียนนี่มันเหมือนเพชรแต่ถูกใช้ว่าเป็นเหมือนแก้ว
ครับ
ครับโรงเรียนนี่ทำหลายอย่างได้เป็นจุดที่ผมคิดว่าจะช่วยเป็นความหวังสำหรับสังคมไทยในอนาคตเพราะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะช่วยสอนด้วย
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเน้นในเรื่องการศึกษาชนบทผมไม่ได้ทำเกี่ยวกับคนในเมือง
ครับ
เน้นในเรื่องการศึกษาในชนบทนะ
ครับ
สร้างคนให้อยู่ในชุมชนต่อไปได้ให้เป็นนักธุรกิจเพื่อสังคมที่ว่า ทำอะไรเป็นแล้วก็แบ่งปันเป็นด้วยนะครับ
จุดเด่นของโรงเรียนมีชัยพัฒนาคือให้เด็กเข้ามามีบทบาทในการบริหารโรงเรียน เป็นกรรมการการจัดซื้ออุปกรณ์ การติดต่อประสานงาน การบริหารงานกิจกรรมทุกอย่าง สอนให้เด็กเป็นผู้บริหารและนักธุรกิจตั้งแต่วัยเยาว์ โดยทางโรงเรียนจะสนับสนุนเงินทุนให้นักเรียนกู้เงินไปทำธุรกิจห้องละ 500,000 บาท อย่างในปัจจุบันมีธุรกิจที่นักเรียนช่วยกันทำและสามารถสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนหลายโครงการ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักในถุงทรายบนพื้นซีเมนต์การปลูกข้าวในวงซีเมนต์ การบริหารโรงสีข้าว และเปิดฟาร์มเลี้ยงไก่โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ นอกจากนี้ยังปลูกฝังให้เยาวชนรักการแบ่งปัน ผ่านการทำกิจกรรมสานแผ่เมตตา กระตุ้นให้นักเรียนมีความคิดริเริ่มและสามารถค้นคว้าหาทางเลือกได้ด้วยตัวเองและผลจากความพยายามในการคิดรูปแบบการบริหารจัดการของโรงเรียนมีชัยพัฒนาผ่านการเปิดมุมมองในทักษะการใช้ชีวิตที่หลากหลายจึงเป็นเรื่องน่ายินดีที่ล่าสุดสมาคมเครือข่ายชุมชนโรงเรียนขนาดเล็กประเทศไทยสนใจที่จะให้โรงเรียนมีชัยพัฒนาช่วยดำเนินการสนับสนุนมีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงพัฒนาชนบทและเป็นโรงเรียนต้นแบบที่สามารถปูทางจนนำไปสู่การปฏิรูประบบการศึกษาไทยโดยเน้นให้นักเรียนเป็นศูนย์กลางแห่งการพัฒนาเพื่อนำไปสู่จุดมุ่งหมายที่ว่าเรียนรู้เพื่อเปลี่ยนแปลงตนเองและสังคมทีมข่าวสุขชาวบ้านรายงาน